ทำไมถึงชื่อเขาปลาร้า ชอบเนาะ เดินจ้องมอง อยู่นี่ไม่รู้จะไปไหน ไกลก็ไกล ไม้ผลไม้หาอาหารไม่ได้มันไปหากินที่อื่น บ้านพักชายเขา
สวยไหมคะ
นี่ไงที่
สวยสวยสวย
ขึ้นชาย
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง
รถของนั้นมาที่แถวนี้ เลี้ยวเข้าไปสวนใหม่ ยอดหญ้ามีอะไรเก็บหลักฐาน ไปหาเก็บหลักฐาน
วัน
ไปคนเข้ามาอยู่ ทำถนนให้อย่างดี เขาลูกนิดเดียว เพียบเลย
ทุ่งข้าวสีทองนะคะ ที่นี่คือเขาปลาร้าอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะคะ สวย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  มาเที่ยวอุทัยนะคะ ไม่ไกลกรุงเทพเลย สวยจริงๆ เขาปลาร้า อำเภอลานสักอุทัยธานีนะคะ ใครสนใจเข้ามาเที่ยว
ดอกไม้ สวยนี่ไม่สวย ร้อนไป สวยร้อนต้นไม้ มีคนมาด้วย เรากินกาแฟไหม
ไม่เข้าไป
มันจะดีขึ้น มันมีสตางค์
วิวสวยจริงๆ อุโมงค์ต้นไม้ ข้างในจะเป็นถ้ำนะคะ มองดู ให้มองดูลายหินข้างบนนะคะ จะเป็นลายสลับซับซ้อนสวยมากเลยค่ะ มองด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าสวยสวยนะคะ ลายหิน เหมือนลายตาไม้เลยค่ะ ส่วนลูกข้างๆก็จะเป็นลายเรียบๆนะคะ แต่จะมีจุดนี้ที่เป็นลายหินแบบ สวยเลย เจ๊ดาจะพาเดินเข้าไปดู ปากทางเข้าถ้ำนะคะ ไปไหว้พระกันค่ะ เข้ามาก็จะ เย็นๆนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นถ้ำนะคะ ตรงนี้มองเป็นอะไรคะ ช้างไหม เพื่อนๆมองเป็นช้างไหมคะ นกบินออกมานะคะ ข้างในนี่ก็จะมี เจ๊ดาเดินเข้ามาคนเดียวนะคะ ทุกคนเข้ามาก็ไหว้พระ ไหว้พระก่อนนะคะ สาธุ ผนังถ้ำก็จะมี พระมาติดไว้นะคะ ด้านในของถ้ำนะคะ จะมีลมเย็นๆพัดลงมานะคะ ข้างบนนู้นก็จะเป็น ปล่องขึ้นไปนะคะ นี่จะเป็นด้านใน ของถ้ำนะคะ ก็จะมีแสงลอดเข้ามานะคะ ตอนนี้เจดาก็ จะพาออกข้างนอกแล้วนะคะ ผนังถ้ำค่ะ มองขึ้นไปบนเพดานถ้ำนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นทางออกนะคะ เงียบสงบ